สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะคะ วันนี้แอดมินจะพามาอัปเดตลำโพงเข้าใหม่เลยค่ะ หลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ที่เข้าใหม่แต่ที่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าดูก็คือ บี แอนด์ ดับเบิลยู เลยค่ะ บี แอนด์ ดับเบิลยู ทรง tower ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้เลย เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ตัว tower ของเราตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวอื่นไปหมดแล้วนะคะ สวยมาก รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น อ่า หกแปดสี่ หกแปดสี่เลยค่ะ ตัวนี้อยู่ข้างบนตัวนี้เป็นรุ่น อ่า หกแปดห้า เข้าเซ็ตกันมากเลยค่ะ สวย ลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ มาที่ร้านเราที่เดียวจบเลยค่ะ มีหลายรุ่นมากๆเลยสำหรับ บี แอนด์ ดับเบิลยู นะคะ มาแอดมินจะพามาดูค่ะ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม วัน เอส ทู นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ซี ดี ซี เอ็ม วัน เอส ทู ค่ะ ส่วนหน้ากากของเขาก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก แม่เหล็กปิดได้เลยนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ทู ซี ดี เอ็ม ทู ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลย วันนี้แอดมินมาถ่ายให้ดูเห็นชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ตามหาแต่ละรุ่นอยู่ก็ รีบมาที่ร้านเราได้เลยนะคะ โทรมาหาเฮียได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก นะคะ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็น ดี เอ็ม หกศูนย์หนึ่ง เอส ทรี ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวที่สี่ของเราก็จะเป็น หกแปดห้า หกแปดห้า เหมือนตัว เหมือนตัวนี้ แต่ว่าสีจะต่างกันนะคะ สี สีตัวนี้จะสีเข้ม ตัวนี้จะสีอ่อน งานไม้เหมือนกันค่ะ แตกต่างกันตรงที่สีไม้ สีเข้มกับสีอ่อน แล้วแต่ลูกค้าจะชอบสีแบบไหนนะคะ ส่วนรุ่นที่หกของเราก็จะเป็น ซี ดี เเอ็ม วัน ซี ดี เอ็ม วัน ค่ะ ตัวสีดำนี้นะคะ จะมี tweeter อยู่ข้างบน ตัวนี้ก็ ซี ดี เอ็ม วัน เหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่น special นะคะ ชอบแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ส่วนราคาของเราก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรมากมายค่ะ โทรมาสอบถามเฮียได้นะคะ ส่วนงานต่อไปก็จะเป็นของอิเล็ก อิเล็กตัวนี้ ใครที่ชอบงานอิเล็กก็จัดไปได้เลยนะคะ สวยค่ะ อิเล็กน่าจะทรง bookshelf นี่น่าจะเป็นมีตัวเดียว มีคู่เดียวนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อะคูสติก ตัวนี้เลยค่ะ ฐานของเขาก็จะเป็นฐานเหล็กนะคะ แข็งแรง แข็งแรงมาก น้ำหนักดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เจ บี แอล เจ บี แอล เจ บี แอล รุ่นอะไรนะป๊าเฮียคะ เจ บี แอล รุ่นอะไรนะ
เท่าไหร่ครับ
เจ บี แอล รุ่นเนี้ย
เจ บี แอล นี่นะครับ เดี๋ยวนะรุ่น แอล เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
อะไรนะคะ
แอล เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
แอล เอ เจ็ดร้อย
แอล เอ็กซ์
แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เสียง
อันนี้ผลิตที่เดนมาร์กครับ
อืม อันนี้ผลิตที่เดนมาร์กนะคะ รุ่นนี้แอดมินรับประกันได้เลยค่ะว่าไม่ต้องใส่ sub ก็เพราะมากๆเลยค่ะ
อันนี้อะคูสติก
เพราะมาก
อันนี้ผลิตที่อังกฤษ
ๆ อ่าอะคูสติกตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะคะ
เสียงดีมากน้ำหนักเยอะมากนะ
ได้
อันนี้อันนี้บอกไปยัง
อ่า บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว อันนี้นำเสนอค่ะ นี่คือนำเสนอจริงๆ คือมันสวยเหมาะที่จะไปตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านได้เลยนะคะ สวยมากๆ
นี่เป็น Kevlar เนี่ย
อ่า
Kevlar
อะไรนะคะเฮีย
ดอก Kevlar Kevlar
อ่าดอก Kevlar พวกนี้จะ
Kevlar หมดเลย
พวกนี้คือ Kevlar หมดเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นงานนำเข้ามานะงาน eBay วันนี้งานนำเข้า
ค่ะเป็นงานนำเข้าเป็นงานที่ทางร้านเราคัดเกรดมาทั้งนั้นเลยค่ะเป็นงานที่สวยแทบจะไม่มีที่ตินะคะ
งานนำเข้าจาก eBay
ใช่
ดูสวย
แล้วเราทางร้านเรารวบรวมงานยุโรปไว้เยอะมากเลยค่ะ
ส่วนมากจะผลิตที่ ส่วนมากจะผลิตที่อังกฤษที่อังกฤษแหละ
อ่าส่วนมากจะผลิตที่อังกฤษ Made in England กันนะคะ ส่วนทางร้านเราอ่ะจะรวบรวมงานยุโรปไว้เยอะมากเลยค่ะจะเป็นทรง tower ทรง bookshelf แล้วแต่ละรอบจะเข้ามานะคะว่าสินค้าตัวไหนจะเข้ามาใหม่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Infinity ทรง tower ค่ะ Infinity ของเรา ก็จะมี ตัว center ตัว center ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัว center เราก็แยกขายได้ค่ะ Infinity ของเราจะมีอยู่สองคู่ในคู่ที่สามก็จะส่ง ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น เจ บี แอล เจ บี แอล เหมือนกันค่ะแต่คนละรุ่นกับตัวนี้ เจ บี แอล คือเรานำเสนอทั้งสองตัวนะคะเสียงเขาจะดีมากๆแทบจะไม่ได้ใส่ซับเลยค่ะ สวยมากๆนี่ก็จะเป็นงานโบ๊ทอันนี้ก็จะเป็นของ Yamaha Yamaha เราตอนนี้ก็จะมีอยู่คู่หนึ่งนะคะ นี้เลยงานของเขาจะออกสีโทนออกไม้แดงๆ ใน center ของจาโม่ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น bookshelf bookshelf ของพ็อกนะคะ bookshelf ของพ็อก สวยมากตัวนี้สภาพดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งตั้ง กับขาตั้งของทางร้านเราเหมาะมากๆเลยค่ะ สวยมาก ลูกค้าสามารถเอาไปตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ สวยมากๆ ส่วน อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพ็อก พ็อกตัวนี้ก็จะมี center ให้กับ ให้ให้ให้ อ่ามีทั้ง center กับ tower นะคะ ส่วนมากจะเป็นสภาพดีค่ะ มีตำหนิก็น้อยมาก ส่วน sub นะคะ ส่วน sub sub ของเราอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น งานของคลิป คลิปตัวนี้ของเราก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะ ต้นๆเลย ความสูงเขาก็จะประมาณระดับเอวค่ะ ระดับเอวถึงเอวไหม ประมาณนี้ ส่วน sub ของเรานะคะ sub ของเราก็จะมี นี่เลยค่ะ ท็อก ซึ่งท็อกตัวนี้นะคะคู่กับ ทรงของ bookshelf ตัวตัวนี้ได้เลย เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันเลยสีโทนเดียวกัน ค่ะสามารถ adapt adapt เข้าคู่กันได้นะคะ ส่วนเสียงไม่ต้องพูดถึงค่ะเสียงดีมาก นี่ก็จะเป็นโซเคน ค่ะ sub ของเราก็มีประมาณสามตัวมี ท็อกมีโซเคนแล้วก็ อันนี้อะไรนะคะไพโอเนียใช่ไหมคะเฮีย ไพโอเนีย นี่แหละที่แอดมินอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าของทางร้านเราดูนะคะ สินค้าเราเข้าใหม่มาเรื่อยๆค่ะ สวย รีบๆเข้ามาดูกันนะคะ สินค้าดีอยู่ได้ไม่นานค่ะ ส่วนมากลูกค้าจะชอบมาถามว่าไปยังไปยัง ถ้าสินค้ามาใหม่แล้วลูกค้ารีบมาดูกันนะคะ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกร้านของเราจะอยู่ที่ เลยบิ๊กซีลำลูกกาคลองห้ามาลูกค้าปักหมุดมาเลยนะคะ ที่บิ๊กซีลำลูกกาคลองห้าแล้วลูกค้าจะไม่มีทางหลงไปที่อื่นเลยค่ะ ส่วนมากลูกค้าจะเลยไป ออยู่เส้น ปทุม ทางนครนายกเราอยู่ลำลูกกานะคะลำลูกกาคลองห้านะคะ ปักหมุดบิ๊กซีลำลูกกาคลองห้าเลยค่ะ โทรมาสอบถามเฮียได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ แล้ว ไลน์กับเบอร์โทรของเฮียเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทักไลน์ทักเบอร์ โทรหาเฮียได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วคลิปหน้าแอดมินจะ ลงให้ลูกค้าดูใหม่นะคะ ว่าสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการ อัปเดตสินค้าใหม่ๆของทางร้านเราค่ะ สวัสดีค่ะ